เคยรู้สึกไหมคะว่าจังหวะเวลาในชีวิตเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน คือเรื่องใหญ่อย่างเริ่มธุรกิจใหม่สร้างบ้าน หรือแม้แต่เรื่องหัวใจเนี่ยการหาฤกษ์ผานาทีหรือเวลาดีๆเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เราเอ่อได้ยินกันบ่อยมากในสังคมไทย มันเหมือนอย่างรากลึกมานานแล้วนะคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าไอ้พลังของจังหวะเวลาเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ความเชื่อ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากบทความชื่อลองดีกับฤกษ์ของคุณสอแสงตะวัน ท่านเล่าถึงความเชื่อ แล้วก็มีประสบการณ์ตรงที่แบบทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนคิดเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องฤกษ์ยามเนี่ย แล้วก็มีมุมมองของคนที่ไม่เชื่อด้วย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะสำรวจไปด้วยกันค่ะว่าฤกษ์คืออะไรกันแน่ แล้วเบื้องหลังการคำนวณนี่มันซับซ้อนขนาดไหนกัน มีเรื่องเล่าอะไรที่ผู้เขียนเจอมากับตัวที่มันน่าสนใจบ้างที่เกี่ยวกับพลังที่เขาเชื่อกันว่าซ่อนอยู่ในจังหวะเวลาพวกนี้ โอเค งั้นเรามาแกะเรื่องนี้กันค่ะอ๋อ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์ไทยแบบลึกๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการคำนวณตามระบบธาตุที่ซับซ้อนมากๆเนี่ย อาจจะลองไปติดตามช่องศรรวสาโหรไทยระบบธาตุดูกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเน้นที่แนวคิดกับเรื่องราวจากบทความนี้เป็นหลักค่ะ ถ้าพูดถึงการหาฤกษ์ในบ้านเราเนี่ย ตามที่บทความเล่าคือมันแพร่หลายจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะงานมงคล งานบุญ เปิดร้าน เปิดกิจการ แต่งงานขึ้นบ้านใหม่ คือคนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ยังให้ความสำคัญกับการหาฤกษ์งามยามดีอยู่ มันเหมือนเป็นธรรมเนียมที่ทำต่อๆกันมานานมากแล้ว
ใช่ครับ แล้วเบื้องหลังความเชื่อนี้เนี่ยคือ คือมันเป็นศาสตร์การคำนวณที่ซับซ้อนมากนะครับ โหรหรือผู้ให้ฤกษ์เนี่ยไม่ใช่แค่เปิดปฏิทินดูวันดีวันร้ายทั่วไปนะ แต่ต้องพิจารณาปัจจัยเยอะมาก หัวใจหลักเลยคือการหาหน้าต่างเวลาที่เชื่อว่าพลังงานจากดาวตอนนั้นน่ะมันจะส่งเสริมเป้าหมายที่เราต้องการมากที่สุด ซึ่งต้องดูทั้งกำลังดาวหลักอย่างอาทิตย์ จันทร์ แล้วก็ยังมีการแบ่งโซนราศีให้ละเอียดลงไปอีก อย่างที่เรียกว่าตรียาง คือแบ่งราศีเป็น สาม ส่วนย่อย
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือนวางเนี่ยแบ่งละเอียดถึง เก้า ส่วนเลยครับ เพื่อดูอิทธิพลแฝงที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก นอกจากนั้นนะครับยังมีหลักที่เรียกว่าปฐมวาระแห่งฤกษ์ด้วย คือต้องหาดาวเคราะห์ดวงสำคัญ ที่เป็นเหมือนเจ้าการหรือคุมพลังงานหลักของฤกษ์วันนั้น ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องธาตุของดาวแต่ละดวงด้วย การโคจรปกติไม่ปกติ ทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนความเชื่อในระบบจักรวาลที่มีระเบียบ มีแบบแผน แล้วก็มีพลังงานส่งผลต่อโลกมนุษย์เราครับ มันไม่ใช่เรื่องของการสุ่มเลือกเวลาแน่นอนครับผม
โห ฟังดูซับซ้อนมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันบทความก็ชี้ให้เห็นว่ามีคนอีกไม่น้อยเลยที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะคะ เขามองว่าเป็นเรื่องงมงาย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสำเร็จ ความล้มเหลวในชีวิตจริงเลย กลุ่มนี้มักจะเลือกเลิกสะดวก คือทำตามความพร้อมของตัวเองเป็นหลัก หรือบางทีก็พูดติดตลกไปว่าเลิกตามใจฉันอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ มุมมองนี้มักจะไปผูกกับความเชื่อเรื่องดวงชะตาหรือกรรมมากกว่า คือถ้าพื้นดวงดีหรือทำดีมายังไงผลก็ออกมาดีเองประมาณนั้น แต่ถ้าดวงไม่ดีต่อให้หาฤกษ์ดีเลิศแค่ไหน ก็อาจจะช่วยไม่ได้มาก หรือบางทีก็ตั้งคำถามไปถึงความแม่นยำของโหรผู้ให้ฤกษ์ด้วยซ้ำว่า จะคำนวณได้ถูกจริงเหรอ มันเหมือนเป็นความขัดแย้งกันนิดๆนะครับ ระหว่างความเชื่อในจังหวะเวลาที่ใช่ กับแนวคิดที่ว่าสุดท้ายแล้วพื้นดวงหรือการกระทำของเราต่างหากคือตัวกำหนดหลัก
ซึ่งผู้เขียนบทความลองดีกับฤกษ์เองนะคะ ตอนแรกเขาก็ยอมรับเลยว่าไม่ได้เชื่อเรื่องฤกษ์ยามเท่าไหร่ แต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นตอนที่ได้ไปศึกษาโหราศาสตร์แบบจริงจัง แล้วก็ได้เจอครูบาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญจริง ๆทำให้มุมมองเปลี่ยนไปเลยค่ะ เริ่มเชื่อมั่นในพลังของฤกษ์แล้วนี่ก็นำมาสู่เรื่องราวประสบการณ์ตรงที่น่าสนใจมาก เพราะมันเหมือนเป็นบททดสอบความเชื่อของเขาเองเลยค่ะ เรื่องมันเริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าสองหก นะคะ มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่รู้จักกับผู้เขียน มาขอฤกษ์เพื่อเปิดสำนักงานทำธุรกิจ ตอนแรกก็คุยกันเรื่องธุรกิจนี่แหละค่ะ แต่คุยไปคุยมาชายหนุ่มก็โปรยๆขึ้นมาว่า เรื่องธุรกิจก็เรื่องนึงนะ แต่เรื่องหัวใจนี่สิ หาแฟนมานานยังไม่เจอคนที่ใช่สักที ผู้เขียนก็เลยพูดเชิงท้าทายไปนิดหนึ่งว่า อย่ามาล้อเล่นกับเรื่องนะ พร้อมกับเล่าว่าเคยให้ฤกษ์ช่วยผู้หญิงทางใต้ที่ยังไม่มีคู่ ให้ได้เจอเนื้อคู่แล้วก็แต่งงานไปแล้วหลายคนเลย ทีนี้พอชายหนุ่มได้ยินแบบนั้นนะคะ ก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันทีเลย บอกว่าอยากจะลองดูบ้าง อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาจริงไหม
พอตกลงกันแล้ว ผู้เขียนก็ตั้งใจคำนวณฤกษ์สำหรับการหาคู่ ให้ชายหนุ่มคนนี้อย่างละเอียดเลยนะครับ เทียบปฏิทินโหรหลายฉบับเลยฤกษ์ที่ได้เนี่ยกำหนดให้ลัคนาหรือจุดเริ่มต้นของฤกษ์อยู่ที่ราศีมกร ซึ่งเป็นธาตุดิน ให้ความหมายถึงความมั่นคง แล้วก็ไปเกาะอยู่ในส่วนย่อยที่เรียกว่า ตรียางของดาวศุกร์คือเลขหกหมายถึงความรัก
อ๋อ ดาวศุกร์ความรัก
ใช่ครับ แล้วก็นวางของดาวอังคารเลขสามที่หมายถึงความกระตือรือร้น ประกอบกับได้ฤกษ์ใหญ่ชื่อภูมิปาโลฤกษ์ที่เน้นความมั่นคงถาวร ที่สำคัญเลยนะครับ คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าเนี่ย ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ทำหน้าที่เป็นองค์ปฐมวาร
องค์ปฐมวาร
ครับ หรือดาวเจ้าการหลักของฤกษ์วันนั้น โคจรอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีมากๆ หรือเรียกว่าเป็นมหาลาภะแก่ลัคนาในราศีมกร จากองค์ประกอบทั้งหมดนี้ ผู้เขียนจึงให้คำทำนายไปว่า ให้นับจากวันที่ใช้ฤกษ์นี้ไปนะ ก็คือวันเปิดสำนักงานเดิมนั่นแหละ จนครบ สี่สิบ วันพอดีเป๊ะ
สี่สิบ วันเป๊ะๆเลย
ใช่ครับ ชายหนุ่มจะได้พบกับผู้หญิงที่ถูกใจ ใช่เลยอย่างที่ปรารถนาไว้
ชายหนุ่มได้ฤกษ์ไปก็ดูตื่นเต้นนะคะ รับปากว่าจะมารายงานผล แล้วก็หายไปจนเวลาผ่านไป สามสิบห้า วัน เขาก็กลับมาหาผู้เขียนค่ะ มารายงานว่าเปิดสำนักงานตามฤกษ์แล้ว แต่ผ่านมา สามสิบห้า วันยังไม่มีวี่แววผู้หญิงที่ว่าเลย หรือว่าฤกษ์จะเคลื่อน ผู้เขียนก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ บอกว่าต้องรอให้ครบ สี่สิบ วัน ไม่ใช่ภายใน สี่สิบ วัน ยังเหลืออีก ห้า วันให้รอดูก่อน แล้วจุดสำคัญของเรื่องก็มาถึงค่ะ หลังจากวันนั้นผ่านไปอีกแค่ สี่ วัน รวมเป็น สามสิบเก้า วันนับจากวันที่ใช้ฤกษ์ชายหนุ่มคนเดิมกลับมาหาผู้เขียนอีกครั้ง คราวนี้หน้าตาสดใสมาแต่ไกลเลย ตะโกนบอกว่ามาแล้วครับอาจารย์ ผู้หญิงคนนั้นมาแล้ว เขาเล่าด้วยความตื่นเต้นเลยค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นมาในวันที่ สามสิบเก้า พอดีเป๊ะ ก่อนกำหนดที่อาจารย์บอกไว้ หนึ่ง วัน ตอนแรกก็มาคุยเรื่องงานเหมือนลูกค้าทั่วไป แต่คุยกันแล้วรู้สึกถูกคอถูกใจกันอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกมันพัฒนาไปเร็วมากเลยค่ะ
ครับ ประเด็นที่ผลเกิดเร็วกว่าคำทำนายหนึ่งวันเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะผู้เขียนได้อธิบายเบื้องหลังการคำนวณเพิ่มเติมไว้ เขาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตามหลักวิชาฤกษ์ผลควรจะเกิดเมื่อครบ สี่สิบสี่ วันอโบราณระบุไว้ว่า ถ้าดาวองค์ปฐมวารเดินเร็วแบบนี้ จะต้องนำจำนวนวัน ห้า วันมาหักลบออกจากผลคำนวณเดิม
อ๋อ มีกฎแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่ง สี่สิบสี่ ลบ ห้า ก็จะเหลือ สามสิบเก้า วันพอดีเป๊ะ
โห ตรงเป๊ะเลย
ตรงกับวันที่ชายหนุ่มเจอผู้หญิงคนนั้นเลยครับ แต่ตอนที่ผู้เขียนคำนวณครั้งแรกเนี่ย เขาประเมินจากความเร็วของดาวพฤหัสตอนนั้น และคิดว่า เออ น่าจะหักลบแค่ สี่ วันก็น่าจะพอ สี่สิบสี่ ลบ สี่ เหลือ สี่สิบ ก็เลยให้คำทำนายไปว่า สี่สิบ วัน ซึ่งมันก็คลาดเคลื่อนจากหลักการที่ถูกต้องจริง ๆ ไป หนึ่ง วัน
โอ้โห แสดงว่าการคำนวณนี้ต้องแม่นยำเรื่องการโคจรของดาวมากๆเลยนะคะเนี่ย ผิดนิดเดียวผลก็อาจจะเคลื่อนได้เลย
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นความละเอียดอ่อนของการวางฤกษ์จริง ๆ และความสำคัญของการติดตามการโคจรดาวอย่างใกล้ชิดมาก ผู้เขียนยังย้ำกฎสำคัญด้วยนะครับว่า ห้ามใช้ดาวที่กำลังโคจรผิดปกติแบบถอยหลัง หรือที่เรียกว่าเดินมนเนี่ยมาเป็นองค์ปฐมวาระเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามเลย
ครับ เพราะถือว่าฤกษ์นั้นจะเสื่อมกำลังหรือให้ผลไม่แน่นอน การเดินเสิร์ชหรือเร็วกว่าปกตินี่ใช้ได้ แต่ต้องคำนวณผลกระทบเรื่องจำนวนวันให้ถูกต้องเป๊ะๆครับ
เรื่องมันน่าจะจบสวยๆ แค่นั้นนะคะ แต่ปรากฏว่ามีเรื่องต่ออีกนิดหน่อยค่ะ คือพอเจอคนที่ใช่จากฤกษ์แล้ว ชายหนุ่มกลับมาปรึกษาผู้เขียนอีกรอบ บอกว่าตอนนี้มีผู้หญิงอีกคนเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน แล้วเขาก็รู้สึกดีด้วยเหมือนกัน เลยสับสนมากไม่รู้จะเลือกใครดีค่ะ
อืม ตรงนี้ก็สะท้อนอีกแง่มุมนะครับว่า แม้ฤกษ์จะชี้ช่องทางให้ก็จริง แต่สุดท้ายการตัดสินใจก็ยังเป็นของผู้ใช้ฤกษ์อยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ ผู้เขียนฟังปัญหาแล้วก็นิ่งคิดไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะตอบแบบฟันธงไปเลยว่า ก็เอาคนที่มากับฤกษ์นั่นแหละดีแล้วทำเอาคนที่นั่งฟังอยู่ด้วยตอนนั้นหัวเราะกันใหญ่เลยค่ะ ผู้เขียนก็เลยสรุปปิดท้ายเรื่องนี้ด้วยประโยคเดิมอีกครั้งว่า เห็นไหมล่ะว่าอย่าว่าลองดีกับฤกษ์ผานาที
ครับ จากเรื่องนี้ผู้เขียนก็ได้ขยายความมุมมองของเขาเกี่ยวกับอิทธิพล แล้วก็ขอบเขตของฤกษ์ไว้น่าสนใจนะครับ คือเขามองว่าฤกษ์มีผลจริง แต่พลังของมันก็มีจำกัดนะ คือส่งผลชัดเจนในช่วงแรกๆอาจจะประมาณไม่เกินสัก แปด เดือนทำนองนั้น
อ๋อ แค่ประมาณ แปด เดือน
ครับ หลังจากนั้นพลังของฤกษ์จะค่อยๆ จางลง แล้วชีวิตจะเป็นยังไงต่อไป จะดีจะร้ายแค่ไหนเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับดวงชะตา หรือพื้นดวงเดิมของบุคคลนั้นเป็นสำคัญแล้วครับ
หมายความว่าฤกษ์เป็นเหมือนตัวช่วยจุดประกายหรือว่าเปิดโอกาสในช่วงแรก ๆ แต่ระยะยาวก็ต้องกลับไปดูที่พื้นฐานดวงเดิมอยู่ดี
ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าพื้นดวงเดิมดีอยู่แล้ว ฤกษ์ก็อาจจะช่วยเร่งให้เรื่องดีๆ เกิดเร็วขึ้น หรือชัดเจนขึ้น แต่ถ้าพื้นดวงเดิมมีปัญหาอยู่ แม้ได้ฤกษ์ดีไป ก็อาจจะช่วยได้แค่ช่วงสั้นๆ สุดท้ายก็อาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคตามพื้นดวงอยู่ดี นี่จึงทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะครับว่า ตกลงแล้วสัดส่วนอิทธิพลระหว่างจังหวะเวลาที่เหมาะสม คือฤกษ์เนี่ยกับพื้นฐานดวงชะตาเดิม มันเป็นยังไงกันแน่ มันส่งเสริมกัน หรือขัดแย้งกัน หรือทำงานร่วมกันในลักษณะไหนกันแน่
ความบังเอิญที่ถูกตีความเข้าข้างความเชื่อไปเอง ผู้เขียนเองก็เล่าเสริมนะคะว่าประสบการณ์ใช้ฤกษ์ช่วยเรื่องคู่ครองแบบนี้เนี่ย เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วหลายครั้งสมัยที่อยู่ทางใต้ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะ จากมุมมองของผู้เขียนแล้วนี่จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นรูปแบบที่เขาเคยทดลองแล้วก็เห็นผลมาแล้ว สรุปแล้วนะคะ จากการที่เรามาเจาะลึกบทความลองดีกับฤกษ์วันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นว่าความเชื่อและการใช้ฤกษ์ผานาทียังคงมีบทบาทอยู่ในสังคมไทยไม่น้อยเลยนะคะ เราได้สัมผัสความซับซ้อนเบื้องหลังการคำนวณตามหลักโหราศาสตร์ ได้รับรู้มุมมองของฝ่ายที่ไม่เชื่อ ซึ่งให้น้ำหนักกับเรื่องดวงชะตาหรือความสะดวกมากกว่า และที่สำคัญคือได้ฟังเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนที่นำเสนอพลังของฤกษ์ในแบบที่เอ่อน่าทึ่งมากๆ แม้ว่าจะเป็นมุมมองและประสบการณ์ส่วนบุคคลก็ตามนะคะ
ครับ เรื่องราวและมุมมองเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับ ผมว่ามันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เราเหมือนกันนะ ในการแสวงหาสิ่งที่เป็นมงคล หรือพยายามสร้างสภาวะ สร้างเงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะด้วยความเชื่อโบราณอย่างเลือกผานาที หรือด้วยวิธีการวางแผน การเตรียมความพร้อมในรูปแบบอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกันในยุคปัจจุบันก็ตาม สิ่งที่น่าจะลองคิดตาม หรือขบคิดทิ้งท้ายกันไปก็คือ ความเชื่อในเรื่องจังหวะเวลาเหล่านี้ มันบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนนะครับ ระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่าโชคชะตา การตัดสินใจลงมือทำของเราเอง แล้วก็ความปรารถนาที่อยากจะควบคุมหรือกำหนดทิศทางชีวิต ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้บ้าง บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะอยู่ที่การทำความเข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้ให้มากขึ้นก็เป็นได้ครับผม